เสียงอ่านหนังสือธรรมะ อุปสรรคมารทดสอบ อะไรคือมาร สิ่งที่ไม่ถูกต้องตามหลักการก็คือมาร อารมณ์ยินดีกับความโกรธ โศกเศร้า ปิติที่เกิดขึ้นไม่สอดคล้องตามหลักการก็คือมาร ยกระดับสภาวะจิตมารก็จนปัญญาผจญ ทัศนะความคิดอย่าหวั่นไหวง่ายๆ ไม่ควรโลภมาก ต้องยึดหลักสัจธรรมบำเพ็ญจริง ไม่บำเพ็ญในหลักอาศัยน้ำใจ ป้องกันการรุกรานของมาร ทัศนะความคิดต้องเที่ยงตรง หากไม่เที่ยงตรงก็เป็นการหันหามาร ใจเที่ยงตรง มารก็จนปัญญาผจญเรา ดังนั้นสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่มาร แต่เป็นใจของตัวเอง วาระปลายตัวเองต้องตรึกตรองให้ดี วาระปลายทัศนะความคิดในใจไม่ยึดมั่น การข้างหน้าจะบำเพ็ญปฏิบัติธรรมอย่างไร เจ้าจงเริ่มต้นแต่บัดนี้ บำเพ็ญใจญาณจะต้องยกระดับให้สูงขึ้น เรื่องราวของบุคคล การเป็นปรปักษ์กับสิ่งทั้งมวล กวาดออกไปให้หมด อย่าเหลือติดค้างไว้ หากเวลานี้ยังวนเวียนอยู่กับเรื่องราวของบุคคลแล้ว จะบำเพ็ญอะไร อย่าเอาแต่มองความไม่ดีของผู้คน การบำเพ็ญธรรมปฏิบัติธรรมจะต้องผูกบุญสัมพันธ์กับผู้อื่น ไม่ใช่ผูกเวรกรรม จิตใจของศิษย์อย่าให้มีความเครียดแค้น หากเกิดขึ้นจะกลายเป็นการผูกกรรมสัมพันธ์ ด้วยเหตุนี้เราทุกคนจึงต้องยกระดับใจให้สูงขึ้น เพราะไม่มีใครแทนเราได้ ทุกความคิดล้วนเป็นใจแห่งพุทธะ ไม่มีอัตตาเห็นแก่ตัว ไม่มีความโลภแล้วจะยึดติดอะไร ความเครียดแค้นโกรธในเรื่องอะไร บำเพ็ญธรรมต้องปฏิบัติธรรมตามความเป็นจริง สิ่งที่สำคัญคือ บุญจริงกุศลแท้ การพูดปากเปล่าไม่เกิดผลต่อสิ่งใดๆ คนเรามักจะถูกเวลา ช่องว่าง ทำให้ลุ่มหลง เวลาที่ยาวหรือสั้น ช่องว่างที่ไม่กลมสมบูรณ์ สิ่งแวดล้อมที่ไม่หรูหราสะดวกสบาย ได้เป็นอุปสรรค เป็นกรงขังตัวเองไว้ หากศิษย์สามารถอยู่เหนือได้ไม่มองเฉพาะใกล้ๆ แต่ให้มองไกลไว้ เรื่องนี้อาจเป็นเพียงแค่นี้เอง จะถือสาหาความไปทำไม คิดเล็กคิดน้อยไปทำไม จะทะเลาะกันอยู่ทำไม จะเจ็บปวดด้วยเรื่องอะไร ถ้ามันคันก็เกาสักนิดก็หายแล้วถูกไหม หากทำการงานเข้ากับผู้อื่นได้ มองเห็นแต่ข้อผิดพลาดของเขา ไม่ให้ความร่วมมือกับส่วนรวมนั่นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และไม่ใช่ความกลมกลืน เมื่อถึงเวลาก็จะถูกคัดทิ้ง หากเราเป็นขุนนางที่ภักดีก็ต้องทุ่มเทใจส่วนหนึ่ง ร่วมมือให้เกิดความกลมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะอย่างไรทุกคนต้องสื่อสารกันให้ดี ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เหมาะสม นี่เป็นการฝึกฝนจากการปฏิบัติงานจริง การปฏิบัติงานจริงนั้นจะต้องอาศัยประสบการณ์ คนในสมัยก่อนต้องผ่านการล้มเหลวมาหลายครั้ง จึงประสบความสำเร็จ น้อยงดคนที่จะได้ในครั้งเดียว การปฏิบัติงานจริงควรทำอย่างไร นั่นคือการถ่ายทอดจากประสบการณ์ของพวกเขา ขอเพียงพวกเรายินดียอมรับล้วนไม่ใช่ปัญหา เหมือนเราเขียนอักษรจีนด้วยพู่กัน เลียนแบบวิธีเขียนนักอักษรโบราณ ฝึกฝนจนในที่สุด สิ่งที่เราได้มาคือรูปแบบโครงสร้างจิตใจของผู้นั้น เชื่อมผสมผสานให้เป็นหนึ่งเดียวกัน การปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกัน เราจะต้องรู้จักฝึกฝนจากประสบการณ์ของผู้อื่น ทั้งการวางตัวและวิธีการจัดการเรื่องราวต่างๆ หลังจากนั้นจึงนำมาปรับใช้ให้เข้ากัน นี่คือการปรึกษาหารือ เจาะตัดเจียโม่ร่วมกัน เป็นคนต่างรู้จักกตัญญู มีมโนธรรมและต้องภักดีให้ถึงที่สุด รู้จักละอายต่อบาป มีความสามัคคีปรองดอง มีความรักเมตตา มีศักดิ์ศรีจึงได้ชื่อว่าสุภาพชนที่ยืนหยัดฟ้าดิน หากตัวเราไม่มีอะไร พลังแห่งความเที่ยงตรงเที่ยงธรรมไม่สามารถแสดงออกมาแล้วจะขจัดผีมารออกจากตัวได้อย่างไร ผู้ที่มีพลังอันแรงกล้าแห่งความเที่ยงธรรม มีมโนธรรมเที่ยงตรง วิญญาณผีเห็นแล้วยังให้ความเคารพนอบน้อม จะไม่มุ่งทำร้ายซ้ำยังไม่ซึมซับเอาพลังแห่งความเที่ยงธรรมจากเราไปด้วย คอยให้ความช่วยเหลือสนับสนุนเรา ดังนั้นภายในใจยานจะต้องแสดงพลังแห่งความเที่ยงตรงให้ปรากฏ นำเมตตามโนธรรม จริยธรรม สัจธรรม ปฏิบัติจริงให้ปรากฏเห็นจากการดำรงในชีวิตประจำวัน